สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณ ในช่วงเวลานี้ กล่าวได้ว่า ตกอยู่ในสภาวะที่ วิตกกังวลอย่างมาก มากซะจนส่งผลให้คุณนั้นขาดความมั่นใจเลยทีเดียว ในเวลานี้คุณกลัว กลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงคุณไม่มีความมั่นใจในตนเองหลงเหลืออยู่เลย วันดีคืนดี คุณก็ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ พอเปรียบเทียบเสร็จก็เอามานั่งวิจารณ์ตนเองต่อ และพร่ำพรรณนาว่าไม่เคยได้รับโอกาสที่ดีเหมือนกับใครๆ เพราะไม่ว่าคุณจะทำหรือหยิบจับอะไร ก็ดูไม่เป็นที่น่าจับตามองดูแล้วไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจ หรือให้ความสำคัญเท่าไหร่ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง สูญเสียความมั่นใจลงไปทุกขณะ และยังไม่กล้าพอ ที่จะก้าวออกไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือสานต่อในสิ่งที่กำลังทำอยู่เดิม ดังนั้น ในระยะนี้คุณจึงมีสีหน้าที่ไร้อารมณ์ และมีแววตาที่ไร้ความสุขอย่างเห็นได้ชัด คุณรู้สึกสิ้นหวังในสิ่งที่คุณคาดคิด เพราะคุณไม่สามารถกระทำการบางอย่าง ตามที่คุณได้คาดหวังไว้ คุณลังเลสับสนต้องการทางออก และไม่ไว้ใจสถานการณ์รอบๆตัว รวมถึงไม่ไว้ใจคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ในระยะนี้ด้วย เพราะคุณกลัวจะโดนปฏิเสธ กลัวจะโดนทำร้ายความรู้สึก และกลัวว่าจะโดนเอาเปรียบเหมือนที่ผ่านๆมา ซึ่งความทรงจำในครั้งนั้น ยังคงตามหลอกหลอนคุณอยู่ จากที่กล่าวมาทั้งหมด ทั้งความลังเลสับสนที่มีมากและการขาดความเชื่อมั่นในตนเอง รวมถึงการไม่ไว้ใจทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยส่งผลให้ คุณไม่กล้าและไม่พร้อมที่จะเปิดใจตนเอง ให้กับโลกใบนี้อีกครั้ง หรืออาจกล่าวได้ว่า การเผชิญหน้ากับชะตากรรมในครั้งนี้ของคุณ จัดเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายค่อนข้างมากเลยทีเดียว เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวกับคุณให้รับรู้ว่า อย่าได้สูญเสียความมั่นใจในตนเอง ขอให้มีความเชื่อว่า คุณสามารถเผชิญหน้ากับชะตากรรมทั้งหมดที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ได้ และอย่ามัวเสียเวลาไปกับการหมกมุ่นจินตนาการ เพราะมันมีแต่จะสร้างความสับสน และส่งผลให้คุณไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจทำอะไร คือท่านต้องการให้คุณจริงจังกับการลงมือทำให้มากขึ้น เพราะถ้าหากคุณได้ตัดสินใจอย่างละเอียดละออ รอบคอบดีแล้ว ขั้นต่อไปก็ขอให้เดินหน้าและลงมือทำ มันจะเกิดประโยชน์กว่า ฉะนั้นในเดือนนี้สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ ความคิดของคุณเอง ที่จ้องจะเล่นงานและฉุดดึงใจ ให้นอกจากคุณจะต้องปวดหัว สูญเสียเวลาและเสียสุขภาพจิตแล้ว ยังส่งผลให้คุณรู้สึกท้อแท้ ท้อถอย และหมดกำลังใจอีกด้วย เพราะเมื่อดูจากหน้าไพ่แล้ว ดูเหมือนว่าในตอนนี้ คุณไม่มีใจที่คิดอยากจะสู้และอยากจะทำอะไรเลย นอกจากอยากจะคิดและจินตนาการเท่านั้น ซ้ำยังเป็นการคิดในเชิงบ่อนทำลายตนเองอีก ด้วยเหตุนี้ในเดือนพฤษภาคม จึงเป็นเดือนแห่งการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจ เพราะเมื่อไพ่พระพิฆเนศใบนี้ปรากฏ มีความหมายว่าถึงเวลาเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณแล้ว ซึ่งคุณสามารถทำตามได้ง่ายๆ ด้วยการทำตามรูปที่ปรากฏบนหน้าไพ่ นั่นคือให้คุณหาเวลาว่างเพื่อฟังดนตรี หรือฟังเพลงบรรเลงกล่อมเบาๆ ซึ่งจากการวิจัยเสียงดนตรีจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท และระบบต่างๆในร่างกายให้กลับมาสมดุล ส่วนผลที่มีต่อจิตใจนั้น หากคุณเลือกฟังเสียงดนตรีที่ไพเราะ มีจังหวะที่ช้า มีความถี่อยู่ในระดับต่ำถึงปานกลาง และมีความเข้มของเสียงที่ไม่ดังจนเกินไป ก็จะช่วยให้จิตใจของคุณนั้นสงบลง และผ่อนคลายสบายมากขึ้น เช่นเดียวกันกับคำพูดที่แม้ว่าจะไม่มีท่วงทำนอง ก็สามารถส่งต่อพลังงาน และส่งผลกระทบต่อจิตใจทั้งตัวของผู้พูดเอง และผู้ที่ได้รับฟังเช่นเดียวกัน ดังนั้นเสียงดนตรีอันไพเราะ และคำพูดที่เสนาะหู จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณในเดือนนี้มาก ซึ่งหากเป็นไปได้ ขอให้คุณจงหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงดูถูกตนเอง และคำพูดหยาบคายทั้งหลาย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อคุณทำตามที่ได้แนะนำข้างต้นไปสักระยะหนึ่งแล้ว เมื่อจิตใจของคุณพร้อม และเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว คุณจะพบว่าคุณจะเริ่มมีสติอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น เนื่องจากเสียงดนตรีจะคอยดึงจิตของคุณให้อยู่กับท่วงทำนอง และการไม่พูดคำหยาบ และคำพูดเชิงดูถูก ก็จะมีส่วนช่วยให้คุณต้องคอยสำรวมระวังคำพูดอยู่เสมอ แค่ทำทั้งสองอย่างนี้ ก็จะช่วยให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น และยังส่งผลให้อาการเผลอคิด เผลอหมกมุ่นจินตนาการลดลงตามด้วย เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ คุณคงเริ่มสัมผัสได้แล้วว่า จิตใจของคุณเริ่มกลับมาสงบและผ่อนคลาย จากนั้นขอให้คุณฝึกต่อ ด้วยการสร้างเกราะป้องกันให้กับใจตนเอง ด้วยการเติมความเมตตาและเติมความรักให้กับตนเอง โดยทั้งสองสิ่งนี้จะเป็นการทำเพื่อให้คุณนั้น ไม่ต้องมีความรู้สึกว่าขาดความรัก และสามารถมีความสุขได้ แม้ต้องอยู่อย่างเหงาๆ คนเดียวในห้องสี่เหลี่ยมๆ ซึ่งการเมตตาตนเองและการรักตนเองจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดี ที่ทำให้คุณไม่ต้องโหยหา หรือทวงถาม ความสุขจากโลกภายนอก หรือโหยหาความรักจากผู้ใด เพราะคุณจะรู้สึกเต็มจากข้างใน จะไม่มีความรู้สึกว่าขาด เพราะช่องว่างภายในใจจะค่อยๆหดเล็กลง และที่สำคัญ การเอาจิตของตนเอง ผูกไว้ที่ตนเองนั้น จะเป็นการปลอดภัยกว่า การที่คุณเอาจิตของคุณไปผูก หรือยึดติดไว้ที่ใคร เพราะมันจะมีแต่ทุกข์กับทุกข์ แล้วคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ที่หาญกล้าพอ ที่จะเอาชนะได้ทุกสิ่ง ไม่เว้นแม้กระทั่งใจของตนเอง รวมถึงจะกลับมามีสีหน้าที่มีชีวิตชีวา และมีแววตาที่สดใส ซึ่งสีหน้าและแววตาที่ดีนั้นจะมีส่วนช่วยปรับให้ลักษณะใบหน้าของคุณมีสง่า ออร่า และมีราศีเพิ่มขึ้นด้วย และนอกจากนี้ยังมีคำทำนายเพิ่มเติมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคุณ พวกท่านต่างส่งคลื่นแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ เข้าสู่ความคิดและหัวใจของคุณ เพื่อเติมช่องว่างภายในใจของคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือให้อภัยตนเอง และฝึกให้อภัยผู้อื่นไปทีละนิด เพื่อปลดปล่อยความทุกข์และความเจ็บปวด พวกท่านกำลังพยายามปลุกคุณให้ตื่น จากความซึมเศร้าทั้งหลาย เพียงหวังอยากให้ลูกศิษย์ของท่านนั้นได้ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องยึดติดกับเรื่องราวความผิดหวังในอดีต สุดท้ายนี้ ขอให้คุณค่อยๆดึงใจตัวเองออกมาจากทุกข์ ค่อยๆเติมความรัก ความเมตตาให้กับตนและผู้อื่นอยู่เสมอ รวมถึงค่อยๆฝึกให้อภัยต่อผู้อื่นที่เคยโกรธเกลียดในทุกๆวัน จงก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างสวยงาม แม้จะถึงช้าไม่เหมือนใคร แต่มันจะหนักแน่นไปด้วยพลังใจ ที่เต็ม ครบถ้วน และบริบูรณ์ ในเดือนพฤษภาคม จงเฝ้าระวังความปรารถนาในใจของตนเอาไว้ให้มาก จงควบคุมไว้แต่พอดี เพราะมันอาจทำให้คุณรู้สึกคาดหวังเกินไป จนทำให้คุณต้องเก็บกด แล้วเผลอแสดงความก้าวร้าวต่อผู้อื่น และพึงเฝ้าระวังการวิตกกังวลไว้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ หากคุณไม่ควบคุมไว้ให้พอดี อาจส่งผลให้คุณรู้สึกสูญเสียความมั่นคงทั้งทางร่างกายและจิตใจได้ พยากรณ์กรรมเดือนพฤษภาคม พยากรณ์กรรมว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้รับผลจากอกุศลกรรม ส่งผลให้ในช่วงเวลานี้ ไม่มีอารมณ์อยากทำงาน ขี้เกียจ คิดหวังผลจากลาภลอย และไม่พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญ เป็นช่วงเวลาที่การงานการเงิน สุขภาพและความรักติดขัด เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้ชอบดื่มสุรา ดังนั้นในเดือนนี้ขอให้พยายามรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่5อย่างเคร่งครัด รวมถึงให้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง